กล่าวสวัสดี เอฟ ซี น็อตตี้ทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนออกเจ้าของ YouTube ช่อง อาจารย์น๊อตตี้พารวยนะครับวันนี้มาแป๊บเดียวนะครับฮานอยกันเลยนะครับ เพราะว่าสายแล้วฮานอยวันนี้เด่นเจ็ดฟันเจ็ดรูดเจ็ดครับฮานอยวันนี้เด่นเจ็ดฟันเจ็ดรูดเจ็ดเจ็ดสี่
อย่าลืมนะครับอาจารย์ลงเพลงเทวดาเดินดินแล้วทุกคนฟังกันหรือยังนะครับคะแนนเต็มร้อยให้เท่าไหร่กันคะแนนเต็มร้อยให้เท่าไหร่กันนะครับเหตุการณ์ใน เอ็ม วี เป็นเหตุการณ์จากเหตุการณ์จริงเรื่องจริงนะฮะเอามาตัดต่อใส่ เอ็ม วี นะครับไม่ได้ใช้ตัวแสดงแทนเป็นอาจารย์ลงพื้นที่เองทั้งหมดนะครับต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกคำด้วยครับเนาะจะทำเพลงนี้เป็นเพลงให้กำลังใจเปิดฟังทุกคืนก่อนนอนนะฟังทุกวันด้วยนะช่วยปั้นวิวให้ด้วยนะครับอ่ะฟันเจ็ดรูดเจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดเก้า สามตัวมีเจ็ดสี่หก เจ็ดสี่แปดเจ็ดสี่ห้า เจ็ดสี่หกเจ็ดสี่แปดแล้วก็เจ็ดสี่ห้าอย่าลืมตัดสี่หกสี่แปดสี่ห้าเล่นด้วยเม็ดเดียวเจ็ดสี่สี่เจ็ดขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยอาจารย์น๊อตตี้ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมไปฟังเพลงด้วยนะสวัสดีครับ